สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่เมาส์นะคะ
Yes.
Say hello หน่อยค่ะ
Hello, everyone. How are you today?
<laughs>
Hope you're having a good day.
อือฮะ
This is where I grew up. Okay.
<laughs> Okay, we'll walk around.
Yeah. This is the farm. So actually, there's the blueberry trees right there.
Blueberry.
Yep.
นี่เป็นต้นบลูเบอรี่นะคะ
Yep.
แต่ตอนนี้มันไม่มีลูกเนาะ
Yeah. It'll be later in the summer.
โอเค พามาดูสวนนะคะของคุณพ่อกับคุณแม่
จริงๆบริเวณนี้เมื่อก่อนก็เป็นสวนด้วยนะครับ When I was a child,
อ๋อ อือฮึ
we would grow vegetables here, and then they turned it into blueberry.
โอเค โอเคค่ะ แล้วฝั่งนี้เป็นสวนอะไรคะ
Ah, this is the vegetable garden. Okay.
เป็นสวนผัก
Yes.
ไหนมีดูไปดูกันค่ะว่ามันมีต้นอะไรบ้าง
Uh-huh. We got some onions.
โอ้
Look at there.
A big onion.
Yes, big onions.
Do you stay here? ดูนะคะว่า
Yeah.
ต้นหอมมันใหญ่ขนาดไหนนะคะ
Yeah. It's very big.
สูงเกือบเท่าหัวไหล่อะค่ะ
Mm-hmm. It comes up at least to my chest.
อันนี้คือ ต้นหอม กับนิ้วโอ
Look at that one. Look at that one right there.
Which one?
This one. Look how tall.
อ๋อ
สูงมากเนาะ
ต้นนี้นะคะ สูงแบบเท่าไหล่ของโอเลยนะคะ
Yeah.
ใหญ่มาก
So this is where the tomato plants are. They're growing tomatoes.
อ่าฮะอันนั้นเขาปลูกมะเขือเทศไว้นะคะ นี่เป็นเครื่องตัดหญ้า ที่นี่จะมีแทบทุกบ้านนะคะ เครื่องตัดหญ้าเพราะเขาชอบแบบ ไว้สวนเยอะๆ ปลูกสวนหญ้าโอ้ What's this?
Ooh, I don't know. I have to ask my mama what those are. That looks like,
นี่ น่าจะเป็นดอกไม้นะคะ
I don't know.
ดูแล้ว
So you see, they use the leaves from the trees as mulch. Okay,
Mulch.
mulch. It's like it keeps the ground moist
โอเค
and it keeps the weeds from growing.
อืมฮึ
ก็จะทำให้เก็บน้ำดีนะครับ แล้วก็จะไม่ให้หญ้าขึ้นมาด้วยนะครับ
อ๋อ เป็นใบไม้แห้งค่ะ เอาไว้คลุมต้นนะคะ
Yes.
ให้มันชื้นแล้วก็แบบไม่มีหญ้าขึ้น
Yeah.
อันนี้เป็นต้นน่าจะเป็นสควอตไหม
Yeah, this looks like squash to me.
สควอตนี่ค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว ตรงนี้
And
มีสควอต
this is greens.
This is this one.
Yeah, it's like mustard greens
Mustard green.
or something like that.
อือฮึ อันนี้มันก็คล้ายๆกับผักกาดเขียวที่เมืองไทยนะคะ
Yeah. Yes.
mustard green ผักกาดเขียวเนาะ แล้วก็มีต้นพริกด้วยนะคะ นี่ Oh, look at this. มี
You want some pepper?
ต้นนิดเดียวนะคะ มีลูกแล้วนะแต่มะเขือเทศเยอะมากค่ะ
Yeah.
ตรงนู้นนะคะ
เยอะจริงๆนะครับ
แล้วก็
พ่อชอบปลูกนะครับ
เริ่มออกลูกแล้วด้วย
Yep.
น่าจะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่
Yeah. Cherry tomatoes ครับไม่ค่อยปลูกนะครับใน
<laughs>
พันธุ์ใหญ่ครับชอบปลูกนะครับ This is a fig tree.
อันนี้นะคะรอบๆ แต่ก็ข้างหลังไปก็จะมีฟาร์มวัวด้วยนะคะ
Yeah, มีวัว
มีวัว น้องหมาลิบ้า energy เยอะมาก
เยอะจริงๆ
ทางนี้ค่ะ ฝั่งนั้น อันนั้นไม่ใช่วัวของ daddy นะคะ เป็นของเพื่อนบ้านใกล้เคียง
Yeah.
นะแต่ก็สวย ตอนนี้มัน summer แล้วนะคะ มันก็ไม่ค่อยหนาว แต่ไม่ร้อนนะ นี่เราพามาดูฟาร์มแบบข้างๆ นู่น อันนั้นเขาปลูกต้นอะไรคะ
What?
ตรงฟาร์มนั้น
I have to get a little bit closer and see. ผมไม่รู้
เอา
แล้วที่นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในปีนี้ครับไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ
อันนี้เป็นที่ของ daddy ไหม
Yes เป็นที่ของพ่อนะครับ
ดูค่ะ อากาศดีมาก แล้วที่นี่ก็อันนี้เป็นทุ่งหญ้านะคะ แต่แบบมันเป็นดอกไม้แบบสวยมากนี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย เป็นดอกหญ้า อันนี้เรียกว่าเป็นแบบชุมชนชนบทจริง ๆ นะคะสำหรับที่นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ Hi ลิบา <laughs> น้องหมา energy เยอะมากเลย
That is คิดว่าเป็น alfalfa นะครับ เป็นหญ้าที่เขาปลูกเพื่อจะทำ hay แล้วก็ขายสำหรับให้ม้ากินหรือให้วัวกินก็ได้นะครับ
อ้าว เป็นพืชที่ปลูกไว้สำหรับทำยาให้สัตว์กินเนาะ เป็นม้าเป็นอะไรแบบนั้นนะคะปูชอบอันนี้มากเลยค่ะ
สวยเนอะ
Yes ค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะพาไปดูอีกทีนึงนะคะ ตอนไปขี่ม้านะ วันนี้เราจะไปขี่ม้ากันนะคะ โอ้ยตัวใหญ่มากเลย ดูแข็งแรงมากๆเลย <laughs>
Yeah.
โอ
So what are you doing now?
้
กำลังทำอะไร
กำลังแปรงขนให้ม้านะครับ
อ๋อจริงไหม
ใช่
เคยทำไหม
จะ ไม่เคยทำ
อันนี้เป็นคน
แต่จะไม่พยายามไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่ากลัวเขาเตะนะ
So this is her first time brushing a horse. That's what we're just talking about in Thai. So
อื ม
you're gonna get a chance to ride today.
Get her foot in over there.
Oh, she got it.
Okay, now, this left hand, you see how I'm doing it?
Ready?
That's right, just like that. You want him to go over here and pull back.
Oh, okay.
Whoa and pull back. Put whoa and pull back.
Oh.
Now, I'm going to walk along in front of you, but you just drop that down.
How's it doing?
You hold on with your left hand.
Okay.
Put your finger right here, index finger. Huh, right there. Okay.
This one.
Yeah.
Mm-hmm.
That's good.
ทำไงเขาจะเดิน
They're good.
He's going to do ด้วยกันนะครับ
Okay.
Okay, I'm ready.
Now, just push your hand up his neck. This way. Come on.
Pull, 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 pull your hand.
Oh.
So it's her first time riding a horse.
Hi, babe.
Yeah.
What are you doing?
I'm trying to keep the steaks from catching on fire right now. They're cooking.
Looks good.
Yeah, it looks real good. But this fire won't go out.
What a party we have tonight.
It's for my dad's birthday. He turning 76 or 77?
For your dad birthday? How old is he?
76.
76?
76.
Oh, he's still strong.
Yeah, he is. He still might spank me if I misbehave.
<laughs> Daddy 76แล้วนะคะ
ครับผม
ยังแข็งแรงอยู่
Mm-hmm.
โอ้
Oh, me.
เดี๋ยวดูอีกฝั่งนี้ดีกว่า
Yeah, he's over there.
Hey, excuse me. Now, this is for in case I...
You put way too much gas on this thing.
โอ้
It will not go out.
ไฟลุกท่วมเลยค่ะ เหมือนจะไหม้นะ
Yes. ดูว่าจะไหม้นะครับ
พ่อครัว ไปที่ไหนก็เป็นพ่อครัว
Mm-hmm.
<laughs> โอ้ น่ากินนะครับ
น่ากินมากนะครับ
อากาศเริ่มค่ำแล้ว นี่กี่โมงแล้ว
อ่า
ตอนนี้ประมาณ
ทุ่มหนึ่งนะครับ
1 ทุ่มนะคะ แต่ว่าอากาศแบบ ดูค่ะ บรรยากาศดีมากเลย 1 ทุ่มนะคะ แต่ที่นี่ตอนนี้ summer ก็2 ทุ่มก็ยังไม่มืดนะ น้องหมานอนหรือยัง Liber Hey Liber say hello Hi <laughs> ดูสิน้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งที่เขาปลูก เขาเรียกอะไรนะ ที่เอาไว้ทำขนมปังอะค่ะ เนี่ยเป็นทุ่งกว้างเลยนะคะ อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวจะพาไปดู ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่อากาศยังแบบ แดดยังจ้าอยู่เลยนะคะ เนี่ยทุ่งกว้างมาก wheat นะคะ อ๋อใช่ เขาเรียกว่า wheat นะคะ เขาจะปลูกเอาไว้ทำขนมปังเนี่ยค่ะ เหมือนบ้านเราปลูกข้าวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาจะใช้แบบรถเกี่ยวแบบอย่างเดียวเลย โอเค แค่นี้ก่อนนะ บาย